สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะตัวที่ฝ้ายขายอยู่ก็คือของ winkwhite นั่นเองจะมาบอกกันนะคะว่า อะไรควรทานยังไงแล้วก็เลยวันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด4ตัวนะคะทั้ง4ตัวกินควบคู่กันได้หมดเลย คือมันส่งเสริมกันแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในคนละเรื่องนะคะสำหรับตัวแรกเลยใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะจะช่วยในการช่วยเร่งเผาผลาญ ลดไขมันแล้วก็บล็อกแป้งนะคะสิ่งที่เรากินเข้าไปใหม่แล้วก็ของเก่าที่สะสมอยู่ในร่างกายตัวนี้จะช่วยนะคะก็คือจะเป็น morosils S นั่นเอง1กล่องนะคะจะมี10แคปซูลสำหรับคนธาตุเบานะคะกิน1เม็ดคนธาตุหนักกิน2เม็ดนะคะทานได้สูงสุดวันละ4เม็ดเลยนะสำหรับใครที่แบบกินแล้วดื้อยาคือกินแล้วไม่เห็นผลสามารถทานได้ทั้งเช้าทั้งเย็นแต่คือตามสูตรแล้วก็คือทานก่อนอาหาร15นาทีนะคะจะเป็นมื้อแรกของวันจะเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันก็ได้ตัวถัดไปนะคะ เป็นอาหารเสริมแบบชงดื่มก็คือตัวนี้สำหรับคนที่มีพุง จะผอมก็ได้หรือจะอ้วนอยู่แล้วก็ได้ใครที่กินอะไรแล้วไม่เห็นผลกินคอลลาเจนกินมันมีอาหารเสริมอะไรบ้างอะที่ช่วยผิวขาววิตามินซีหรืออะไรเงี้ยค่ะถ้ากินแล้วไม่เห็นผลนะคะเอาตัวนี้ไปทานก่อนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะคล้ายๆว่าจะเป็นดีท็อกก็คือจะช่วยล้างระบบลำไส้นะคะตัวนี้เป็นไฟเบอร์จะกวาดสิ่งสกปรกทั้งหมดที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะออกมาหมดเลย คือกินก่อนนอน1ซองนะคะตอนเช้าคือจูดเดียวจูดเดียวเท่านั้นไม่มีปวดไม่มีบิดนะคะตื่นตอนไหนขี้ตอนนั้นคือฝ้ายอายุ27จะ28แล้วนะคะถามว่ามีระบบเผาผลาญพังไหมก็พังก่อนหน้านี้ก็คืออ้วนเพราะว่าระบบเผาผลาญน่าจะพังกินไปแล้วคือกินเยอะมากก็อ้วนก็เพะนะคะจนใครๆก็ว่าเลยต้องหันมาพึ่งอาหารเสริมนะคะเพราะว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายไม่มีเพื่อนออกกำลังกายนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นไฟเบอร์นะคะที่จะช่วยลดพุงของเราได้ใน1คืนเพียงข้ามคืนเดียวทาน1ซองพุงยุบทันทีนะคะเห็นผลทันทีตั้งแต่และใครที่ทานอาหารเสริมไม่เห็นผลกินคอลลาเจนทำไมหน้าฉันไม่ใสขึ้นทำไมสิวฉันไม่หายเท่ากับว่าร่างกายคุณไม่ดูดซึมนะคะเพราะว่ามีอะไรก็ไม่รู้มาเกาะอยู่เต็มลำไส้ไปหมดเอาตัวนี้ไปลองค่ะ1ซอง1คืนแล้วทานอาหารเสริมนะคะคุณจะรู้ว่ามันดีขึ้นจริงๆตัวนี้ได้ผิวพรรณด้วยนะคะเพราะว่าระบบคุณดีแล้วร่างกายคุณสะอาดแล้วทุกอย่างคือดีนะคะ ต่อไปสำหรับใครที่หิวจุกจิกคือ ชอบกินระหว่างวันเราจะมี2ตัวให้เลือกนะคะชอบกินระหว่างวันเนี่ยเท่ากับว่าตอนบ่ายเนี่ยเพิ่งกินอาหารเที่ยงมาเพิ่งกินมื้อเที่ยงมาแต่ตอนบ่ายฉันกินอีกแล้วทำไมฉันหิวนู่นนี่นั่นกินขนมจุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมดตัวนี้นะคะขนมเนี่ยมีแต่แป้งมีแต่ไขมันนะคะแล้วก็จะทำให้เราอ้วนก็เอาตัวนี้ไปเลย สำหรับใครที่ไม่กินกาแฟแนะนำเป็นตัว choco นะคะ ไม่มีที่วางเลยจ้าและสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะคะตอนบ่ายอาจจะง่วงนะคะหรือว่าเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วในทุกๆวันตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะคะก็แนะนำเป็นตัว wcoffee เลยตัวนี้นะคะกลิ่นหอมมากมีไฟเบอร์นะคะที่จะช่วยให้เราอิ่มนานอยู่ท้องทานช่วงบ่ายๆนะคะบางทีอยู่ได้ถึงเย็นทำให้มื้อเย็นเนี่ยเราไม่ต้องทานอาหารเลยพอไม่ทานอาหารเท่ากับว่าเหมือนเราลดมื้อเย็นไปได้พอลดมื้อเย็นไปได้น้ำหนักเราก็จะลดลงอีกนะคะเหตุผลที่ต้องทานควบคู่กันทั้ง4ตัวนะคะก็คือจะช่วยให้เราลดไวมากขึ้นหรือว่า3ตัวก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกิน choco ก็จะกิน3ตัวก็คือเป็น S Fiber ก็จะทาน 3 ตัวนี้นะคะ เป็น S Fiber แล้วก็กาแฟนะคะ โดย S นะคะทานตอนเช้าอาหาร 15 ก่อนอาหาร 15 นาที ไฟเบอร์ทานตอนเย็นก่อนนอนนะคะ ตอนเช้าตื่นมาพุงยุบแน่นอน แล้วก็ตัว coffee นะคะ ก็อาจจะกินเป็นตอนเช้า ใครที่กินกาแฟทุกเช้านะคะ ก็ชงเป็น W Coffee กินแทน หรือว่าใครที่ชอบกินตอนบ่ายนะคะ ก็ชง W Coffee กินตอนบ่าย ถ้ากินตอนบ่ายเนี่ยอาจจะอิ่มนานไปถึงตอนเย็นทำให้ตอนเย็นเนี่ยเราลดมื้ออาหารลงไปได้นะคะ และสำหรับใครที่ไม่ชอบไม่กินกาแฟนะคะ กิน choco ก็คือเป็นสูตรนี้เลย 3 ตัวนี้นะคะ ก็คือให้กิน choco ตอนบ่ายนะคะ หรือไม่ก็ให้กิน choco ตอนเย็นแทนมื้ออาหารไปเลย หรือบางคนนะคะ นอนดึกนะคะ นอนดึกกินดึกก็คือให้กิน choco มื้อเย็นไปเลย แล้วว่าหรือว่ากินดึกแทนขนมจุกจิกแทนของหวานนะคะ ตัวนี้ก็คือจะตอบโจทย์มาก ตัวนี้จะเป็นเครื่องดื่ม 0%นะคะ ช่วยให้ร่างกายเนี่ยไม่รับน้ำตาลเพิ่มไม่รับไขมันเพิ่มนะคะ ก็จะเอาตัวนี้ไปทดแทนทำให้ S เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเพราะว่าไปเผาผลาญเฉพาะของเก่าที่อยู่ในร่างกายเราไม่ได้เติมเพิ่มเข้าไปนะคะ พลังงานที่ให้ก็คือไม่เยอะนะคะ ไม่ถึง 100 แคล แค่เดินประมาณ 1,900 ก็น่าจะหายหมดแล้วสำหรับ 70 แคลอรี่นะคะใน 1 ซอง ก็สูตรนี้นะคะ 3 กล่องนะคะ 750 บาทเท่านั้นส่งฟรีด้วยนะคะ